สาม เอ็กซ์ Shop ไอ ดี Game บริการขาย ไอ ดี M ล้วนและโอน M ในราคาถูกสุดคุ้มมาพร้อมกับบริการสุดรวดเร็ว ใครกำลังมองหา ไอ ดี เกม อย่าลืมนะครับผม สาม เอ็กซ์ Shop ไอ ดี Game ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ ไปเลยไม่กล้าไป เอ้ย walk แล้วเว้ย ไอสัตว์ walk แรกในชีวิตกู โอ้โห ไอสัตว์ปานิดไอ้เหี้ยไม่ติดหลายๆ ยู เอส สั่งคนห้ามเข้าจากยุโรปเข้าหมด มิเรมบานิชแต่ต้น mega pack ครับไป เอาเอามึงเอามาสัก walk สอง walk ดิเร็วๆดิมันจะ walk เหี้ยยากขนาดนั้น โอเคเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยแสงสีเยี่ยว แสงสีเยี่ยวยังไงอเดบายอปะเนี่ยอเดบายอปะเนี่ยไอสัตว์เอ้ยอเดบายอครับผู้วิ่งไวที่สุดในในในเอ่อในโลกฟุตบอลครับ เอ็มมานูเอลอเดบายอ วิ่งไวที่สุดแล้วในโลกฟุตบอลนะ หน้าเหมือนด้วยนะสแกนหน้าด้วยนะเด็กอาร์เซนอลไม่สนใจเหรอครับ สแกนหน้าด้วยนะเว้ยอเดบายอตำนานปืนนะเว้ยกองหน้าตำนานปืนนะครับ ใช่ไหมอุ้ย rate แปดแปดเลยว่ะอย่างน้อยขายพิกเซลได้หมื่นหนึ่งราคาเท่าไหร่วะ rate แปดแปดน่าจะแพงอยู่นะ สองหมื่นกว่าเย้ ไป rate บวกไปแล้วเดี๋ยวแพ็คห้าหมื่นครับสี่แพ็ค ขอแสงสีขาวหน่อยเถอะวะนะ แสงสีขาวหน่อยเถอะวะ เฮ้ย อูรุกวัยเซนเตอร์แบ็ก โกดินเหรอเอาเรื่องครับขอบคุณครับขอบคุณยี่สิบห้าดวงครับจากคุณณัฐกิจขอบคุณครับสวัสดีด้วยครับ เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะครับเดียโก้โกดินครับผม อุรุกวัยครับผม แปดแปดใช้ได้ หนึ่งในยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ดิผมต้องเป็นหนึ่งในยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ดิ เชี่ยเอา walk out ก็ได้ไว้สัตว์ ฝรั่งเศส จี เค แม่นึกว่าจะ ซี ดี เอ็ม ไอ้เหี้ย กูนึกว่าจะ ซี ดี เอ็ม ครับ ฮิวโก้โยริสครับ โอเคแต่ ไอ ดี คุณหล่อนี่มาสาม walk กันนะแปดแปดสามตัวครับ ได้มาแสนได้มาเป็นแสนแล้วนะครับไอ้ แปดสามตัวครับ งงกงไปหมด วี อง วี อาร์ เหี้ยงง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 ตอนแรกก็เหมือนจะดีนะใช้ไปใช้มางงชิบหายเหี้ยมา walk out แล้วเว้ย โอ้โหอีลิสิตปะเนี่ย อีลิสิตไอสัตว์เอ้ยเดอะแบกเลยอีลิสิต เยดไม่มีหน้าครับยิงจนเก้าสิบยังไม่มีหน้า ไปสรุปกูจะไม่ได้ walk <laughs> ชื่อไอดีไม่เป็นมงคลไงครับ ชื่อไอดีไม่มงคลไง ยังไงมึง walk ให้กูเถอะกูขอร้องแหละเหี้ยอย่าให้กูต้องลงไปกราบพื้นเลยครับ จี เค ครัวทัวร์มาครัวทัวร์มา อิตาลีหยุดแล้วครับหยุดการหยุดการแข่งขันทุกอย่างปิดประเทศแล้วครับตอนนี้ ควักทัวร์ ยังไง ยังไง แสงสีขาวมีไหม inform walkout ดอยเบิกไอ้เหี้ยเอ้ย ดอยเบิก เดี๋ยวยังครับแม็กกี้สวัสดีครับเฮ้ยหน้าเหมือนด้วยว่ะหน้าเหมือนด้วยหน้าเหมือนเด๊ะเลยครับ เอ๊ะเอาใบแรกก่อนครับไป ซี ดี เอ็ม ฝรั่งเศสก็ได้เว้ยจริงๆครับ ยู ซี แอล Live ป่ะ ยู ซี แอล เฉยๆไม่ไลฟ์บราซิล ซี ดี เอ็ม เฮ้ยเอ้ยคุย แอล ดับเบิลยู ที เถอะวะเฮีย คาเซเมโรนะ คาเซเมโร แต่เสื้อลิเวอร์พูลได้อยู่นะ จัดไป แสงสีขาวทีเถอะวะเฮีย เอาวะการน้ำตาลไอสัตว์ต้องให้ด่า โคลัมเบีย ซี เอ็ม โอ้โหใครวะเนี่ย โอ้โหแปดสี่เลยเหรอในโต้เหรอ walkout ด้วย ใครวะเนี่ย โอ้โหเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วเราเปิดการันตีเราก็จะได้อะไรประมาณนี้แหละแล้วผมว่าครับ อะไรก็ไม่รู้อะ rate แปดสี่เอาไปย่อยต่อยังแทบไม่ได้เลยครับ ขาย quick sell นะผมว่าราคา quick sell อะตัวนี้ ไส้ในลองเล่ไม่แย่นะ เท่าไหร่ สัตว์ราคา quick sell ขายไม่ออกเลยลองเล่เท่าไหร่ลองเล่ยังแพงกว่าเลยมั้งไอ้เหี้ยลองเล่ยังแพงกว่าเลยครับไอสัตว์ เบอร์ว่ะแพ็คหมื่นห้าเบอร์ว่ะยังไงนี่ walkout ว่ะแพ็คหมื่นห้ายังไงครับ เชียนาบาร์ไอสัตว์ อ่ะก็ยังดีเหี้ยแพ็คหมื่นห้า walkout ยังไงก็ดีครับยังไงก็ยังไงก็โอเคอ่ะ ยังไงก็โอเคแพ็คหมื่นห้า walkout ยิ้มสวยด้วยนะนาบาร์ เบอร์ว่ะยังไง เฮ้ยการน้ำตาล โคลัมเบีย แอล บี ใครวะเนี่ย โอ้โห ทีมอะไรวะเนี่ย ปีศาจแดงเหรอ เวลาสโก้เหรอ stat ดูดีอยู่นะ จะลิงก์มาเล่นยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย มานี่ราคาแรงไหมไม่ครับ สามสี่แสนเองครับ จะลิงก์มาเล่นยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย ลิงก์ไม่ได้ครับ ได้ซิมิโอเน่ด้วยว่ะ ดาบ token pack ด้วยในสัตว์ เอ่อแลโกไป แลโกไปก่อนเลยครับไป เบอร์ไหมเบอร์ปะวะ เบอร์เบอร์เบอร์เฮ้ย walkout สีขาวปะเนี่ย เฮ้ย ไอคอน ไอคอน อังกฤษ ซี เอ็ม โมเมนต์เปล่าพามเหรอ เจอหลาด เชี่ย yes yes ไอ้ทาน เหี้ยเปิดไปเล่นโทรศัพท์ไปมาเฉย มาแบบแพ็คแบบแพ็คโป่งด้วยนะ มาแบบแพ็คโป่งด้วยนะไอ้เหี้ย มาแบบแพ็คแบบแพ็คอะไรอ่ะแพ็คโป่งอ่ะไอ้เหี้ย what the fuck ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ แพ็คโป่งด้วยนะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เหี้ยมาแพ็คแลโกครับเทรดได้ด้วยนะ ไอดีมันปลดล็อกแล้วหลังจากได้ซอนหูหกแสนเลยเหรอแพงนะครับเนี่ย แพงนะผมคิดว่าสี่แสนสามแสนครับ mega pack มึงเอากับเขาหน่อยดิเฮีย เฮ้ยสัตว์อะไรเนี่ย มึงอะไรของมึงเนี่ยสมกิจฝรั่งเศส ซี เอฟ เบนเซม่าเหรอ เฮียอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์ mega pack ก็มาครับ ริเวอร์มายันไอคอนเออริเวอร์แม่งมายันไอคอนครับ ไอ้เหี้ย mega pack ก็มาครับหนึ่ง เบอร์อีกแล้วว่ะ เฮ้ยสามบล็อกติด โคลัมเบีย ซี เอ็ม ใครวะเหี้ยไอ้นี่เหมือนได้ไปแล้ววะ คนนี้เหมือนได้ไปแล้ววะเฮ้ยคาบาคาเบล่าเหรอ อ่านคาราเบียคาเบล่าเหรอ คาเบคาเบล่าเหรอเฮ้ย ผิดเออผิดคอนเซปต์นะไอสัตว์ เนี่ยดูตั้งนานเงียบกริบต้องรอย้อนดูอีกแล้ว ไฮไลท์ไฮไลท์ เบอร์เบอร์ป่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ย อาเจน ซี บี หูเฮียถ้าเป็นอาเจน เอส ที นี่เตรียมเฮเลยครับไอสัตว์หลายตัวเลยอะโทซิกาลี่เหรอ น่าจะราคา quick sell ครับเฮ้ยอะไรวะ ไปสุดท้ายของน้องคอปทำไมมันเงียบขนาดนี้วะเฮียตั้งแต่เราคุยเรื่องลิเวอร์พูลนี่คือไอ้เฮียเปิดแพ็คนี่คือเงียบกริบเลยนะครับไอ้เฮีย Walkout หน่อยดิ เฮ้ย ทีมเราเยียยังไงมึงดีๆหน่อยนะ เอ้ยโมซาลาได้ตัวเลี้ยวภูอีกแล้วแต่ตัวนี้เอา ตัวนี้เอาตัวนี้เอาโมซาลาครับผม โมซาลาเยสใส่เสื้อลิเวอร์พูลด้วย โมซาลาบอกเจอกันเจอกันเจอเจอกันเจอกันเจอกัน ยู ซี แอล ปีหน้า เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอาครับเอาเอาเอาพอมีราคาอยู่เจ็ดแปดหมื่นเนาะ ของน้องพุทธิวงศ์ เฮีย week ก่อนได้ดาวิลุยไป week นี้ไม่ได้เฮียอะไรเลยเหรอเนี่ย ตัดใช้กรรมอยู่ติดใช้กรรมอยู่ เฮ้ย walk out ยังไง อบบักปะเนี่ย <laughs> สัตว์ อบบักมา อบบักมาเอ้ยไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ ไอ้เฮียนี่แฟนแมนยูแน่เลยผมว่าไอ้พุทธิวงศ์นี่มันน่าจะแฟนแมนยูมันใส่เสื้อวัตฟอร์ดครับแล้วเปิดได้อบบักอีก ถูกถูกใจมึงแล้วสินะกูว่าน่าจะถูกใจมันแล้วล่ะไอ้เหี้ย แฟนแมนยูเปิดได้อบบักอีกกำลังเหนียวนะเอ้ยได้ลองเล่ด้วยอีกตัวหนึ่งเยี่ยมเลยครับ แลเมกาไปแล้วมันไปแล้วแล้วมันไปแล้วมันไปอัพแพดยังไงให้ให้เปลี่ยนแผนแล้วเกมหลุดได้วะกูงงจริงๆเลยวะ มันมันทำยังไงวะมันถึงเปลี่ยนแผนแล้วเกมหลุดได้อะ เฮ้ย walkout แล้ว โอ้โห โอ้โหคูลีบารี่สัตว์มาเน่เป็น inform ไง มาเน่เป็น inform ครับ ใส่เสื้อทีมอะไรวะเนี่ย อังกฤษเหรอโอ้โหอังกฤษอะคูลีบารี่ไป เอ่อแปดสี่เก้าเอ็ดไป ขอสวยๆหน่อยนะขอสวยๆหน่อยเถอะนะขอสักแสนแล้วกันนะ เบอร์เบอร์ยังไง เอ้ยเอ้ย inform walkout เดนมาร์กดอยเบิร์กไอ้เหี้ยเฮ้ย โอเค walk out ไอสัตว์ยังดี เยอรมัน เอส ที ใครวะ โอ้โหแวนเนอร์เป็น walk out แล้วเหรอ เชี่ยเอ้ยควยมีตัวให้กูเซ็งเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแล้ว ไอสัตว์ <laughs> ควย เอส ที ตัวแรกผมเพิ่งเคยได้ครับ เอส ที เยอรมันแวนเนอร์เฮ้ยควยมีตัวให้กูเซ็งเพิ่มมาอีกตัวแล้ว แพงไหมเนี่ย อิบาลองเล่เฮ้ยใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่แพ็คนี้ใช้ได้อยู่ มึง walk out มาก่อน walk out มาก่อนเลยอันดับแรกครับ ไม่ walk นี่เฮียนะจริงๆครับ Elite ที่คุ้นเคยครับ Elite สามที่คุณ Elite สองใช่ไหม Elite ที่คุ้นเคยครับ บอลลิกไม่เตะมันเอา Team of the Week เก่าๆมาขายแน่เลยปั่นราคาตลาดได้ดีด้วยเป็นไปได้ครับ เฮ้ย inform walkout อ่ะ ไอ้เฮียดอยเบิร์กไอสัตว์ ดอยเบิร์ก อี เอ ติดโควิด อี เอ ติดโคโยตี้เนี่ยถ้า อี เอ เนี่ย นี่เท่ดีว่ะ เท่ดีขอวานบิซาก้ากับแม็กซิแมงกูก็ดีใจแล้วครับไป มึงเอา walkout มาก่อน เอา walkout มาก่อน walkout มาก่อน เอา walkout มาก่อน walkout มาก่อน เรียบร้อย เรียบร้อยสามแลที่คุ้นเคยครับ เรียบร้อยครับสามแลกับสามหมื่นของน้องกอครับโทมัส เรียบร้อย อุตส่าห์ดองไว้หนึ่งอาทิตย์อย่างนี้แหละไอ้เหี้ยผมเปิดกี่ทีแม่งก็เป็นอย่างนี้เลยครับ แพ็กแสนไป เออโชว์ให้เขารู้หน่อยว่ากูของจริงชิลี แอล บี ผู้ใดวะผู้ใดวะนี่ ลัสซิ่งเหรอ แปดเจ็ดเหรอมีหน้าเหรอไหนมีหน้าเปล่า ไม่เอ้ย มีนะอันนี้สแกนหน้านะครับหน้าเหมือนนะหน้าเหมือนในการ์ดนะครับ หน้าเหมือนในการ์ดนะมีหน้าครับมีหน้าครับลิงก์อลันกีดได้ครับ ลิงก์อลันกีดได้นะลิงก์อลันกีดลิงก์อเล็กซิสซานเชสได้ครับ มีหน้านะเล่นครับไป กูจะไม่ได้สัก walk เลยเหรอวะเนี่ยไอ้เหี้ย เอาว่ะมา สีน้ำตาล อาเจน เอสที โลเปสป่ะโลเปสก็แพงนะอู้โลเปส โลเปสก็แพงนะใช่ป่าวะแพงดิโลเปส หน้าตาเหมือนพวกนักมวยปั้มเลยว่ะโลเปส ยี่น่าจะเป็นน่าจะเป็นเตเบสเนาะแต่โลเปสก็โอเคอาเจนเอสทีเอาเรื่องอยู่ครับเท่าไหร่อ่ะ สวัสดีครับโฟกสวัสดีครับตัวนี้ใช่ใช่ตัวนี้ก็แพงครับแต่เตเบสแพงกว่าแต่ตัวนี้ก็มีราคาเท่าไหร่ครับ ไหนดูราคาดิเท่าไหร่ครับอุ้ยเหี้ยสี่แสนเลยเหรอ ไอสัตว์มึงแพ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 งเลยนะเนี่ย สาม Team of the Week ก่อนครับ สาม Team of the Week ก่อนครับกูขอ walkout ก่อนไป ไอ้เหี้ยขี้เกียจหวังเยอะแพ็คส้นตีนครับ มึงเอา walkout มาก่อนเร็วเร็วๆไอ้เหี้ย เร็วๆ โอเคฝรั่งเศส อ่ะแรมซี่เหรอ กูต้องดีใจแล้วล่ะไอ้เหี้ยต้องดีใจแล้วล่ะ ต้องดีใจแล้วล่ะ ต้องดีใจแล้วล่ะต้องดีใจแล้วล่ะ อารอนแรมสี่ครับไอ้เหี้ย แรมสี่ครับไอ้เหี้ยนี่ทำนิ่งด้วย นี่ทำไมหน้าไม่ค่อยเหมือนเลยวะ แลกุลหรือแปลก แลโกลหรือแพ็ค เฮ้ยแลโก walkout ว่ะ สคีเนียมิลานสคีเนีย เหมือนเน็ตมันไม่ดี week ละค่ายเลยไม่รู้ว่าตังต้นทางมันจัดการหรือเปล่า เย้ไอเสื้อตัวนี้สวยว่ะ สวยดีครับ ไป ประมาณเจ็ดแสนบาทครับ เฮ้ย inform walkout อ่ะ กี่ walk สอง walk แล้วครับดอยเบิร์กไอ้เหี้ยสอง walk แล้วคุณตัว สองแพ็คสอง walk ครับ น้องพิธิวัฒน์ตอนนี้หนึ่งล้านในเกมเนี่ยมันเท่ากับเจ็ดแสนบาทครับแล้วตอนนี้พี่มีอยู่ประมาณหกเจ็ดล้านพี่มีเจ็ดล้านก็ประมาณสี่ล้านเก้าแสนบาทแต่เดี๋ยวพี่จะขายให้น้องในราคาสองล้านพอครับพี่ลดให้อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยพี่ลดให้สนใจไหม ขายกาก้าพามกับเมสซี่ซื้อครับเบสดีไหมครับโอ้สองตัวแรกหนึ่งไม่ค่อยคุ้มว่ะ เอ้ยยังไง inform เหรออังกฤษเหรอ อาร์ ดับเบิลยู เฮ้ยวันบิซาก้า วันบิซาก้าสี่หมื่นครับ สี่หมื่นสี่หมื่น สี่หมื่นสี่หมื่น สี่หมื่นสี่หมื่นใส่เสื้อเบเมนด้วย ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้สี่หมื่นครับสี่หมื่นหลุดเหมือนกันใช่ไหมแค่ปรับแต่ไม่เปลี่ยนแผนก็หลุดใช่ไหมโอ้โหหนักจริงครับ โอเควางบิซาก้าเท่าไหร่ตอนนี้ ถึงไหม สี่หมื่นสี่หมื่นเจ็ดครับ เอามาสัก walk ก่อน มาสัก walk ก่อน เอ้ยยังไงอาเจนเหอะ ชิลีแก แอล ดับเบิลยู ใครวะ ซันเชสปะเนี่ยใครวะเฮ้ย ใครวะ ใครวะพุชเหรอ พุชเดชอุดมวะเนี่ย พุชเดชอุดมวะเนี่ย ใช่ปะ หน้าเหมือนปะ เกือบเหมือนนะ พุชเดชอุดม รักฉันทำไม รักฉันทำไม พี่ก็ตัดผมใหม่เหมือนนนทการขึ้นทุกวันเอ้ยเอ้ยเฮียสามบล็อกครับไอสัตว์ เบลอเบลอ เฮ้ย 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 ใครวะ มูเช่เหรอ ใครวะ มูเช่ครับ มูเช่ครับ ถ้าคนดูเลือกอะไรเดี๋ยวผมจะบอกแม่เลือกอันนั้นครับ <laughs> ขนมจีบหมูเหรอจีบหมูเหรอ กินน้องโซดาโอ้ยนี่กินทุกคืนอยู่แล้วครับเอ้ย inform ว่ะ เบลเยียมใครวะวิอาซาพอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ครับจีบกุ้งกระเพาะปลาพี่ทีเด็ดละ จีบจีบหมูจีบกุ้งก็ได้แต่อย่าจีบผมพอ อันดูนี้จะสี่สิบแล้วใกล้แล้วครับใกล้แล้ว เบอร์เบอร์ปะ โอเค walk out ก็ยังดีวะ โอบักมาเนี่ย เอาเยี่ยหกหมื่นครับโอบักห้าหกหมื่นครับ สวย เป็นเยี่ย ปกติถ้าเราได้เราได้สโลวาเนียเนี่ยเราต้องได้ฮันดาโนวิชบ่อยกว่านะเว้ยเพราะ rate มันน้อยกว่าสาม rate เลยครับ แต่ไม่รู้เป็นเฮียอะไรวันนี้ได้แต่โอบักครับ <laughs> ได้แต่โอบักไอ้เฮีย คอมเมมโบที่ประตูเลส เค โอ เพลเยอร์ของน้องออโต้ จัดไป ไอ้เฮียเอ้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้ยนัว เย้ย กูจะซื้อมันมีเฮียอะไรสองสามตัว พี่ต้องร้องเองกูร้องไม่ไหวว่าเจ็บคอครับไอ้เหี้ย ไปเออ เดี๋ยวเอาใหม่กอกับ ปารากวัย โลจานเก้าสิบ ไขว้คว้า yes yes วู้ โลจาร์ดไอ้เหี้ยตัวละแสนครับ ผลิตจีนแดงตัวละแสนครับตัวนี้ไอ้เหี้ยตัวละแสนครับโลจาร์ด ตัวละแสน คุ้มแล้วไอ้เหี้ยในตัวเก้าสิบก็คุ้มแล้ว กลัง คุ้มแล้วครับไอ้เหี้ยตัวนี้ตัวละแสนถึงไหม แสนเจ็ดอะไอ้เหี้ยไม่ใช่แสนแสนนะแสนเจ็ดครับ
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม